พูดใหม่สิ ยายแตนจ๋า
เต้นแต่
เปิดให้หน่อย
เปิดหน่อย
อ๋อ อยากได้เหรอคะ
ยาย
อยากได้
ไม่ไม่
อ๋อ ไม่ไม่ เอาเรียกพ่อบอยก่อน
บอย
แม่แอน
แม่แอน
คิดถึงไหม
ถึง
คิดถึง ไหนพ่ออยู่ไหนลูกพ่อ อ้าว จะ มันมีอันเดียว อย่าเพิ่งแย่งกันนะ จ้า นี่ไงลูกโป่ง นี่ไงลูกโป่งของ ลูกโป่ง โอ๊ย เสียงอะไร ฮะ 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 เสียงอะไร รถยายแตน <laughs> รถยายแตนอยู่นู่น แดงมาแล้ว แดงมาแล้ว แดงได้ยินแล้ว แดงอยู่ข้างล่างลูก แดงไม่ต้องขึ้นไปนะ แดงอยู่ข้างล่างนะ เห็นน้องวิ่งมาเลย เห็นน้องวิ่งมาเลย อ่ะ อยู่นี่แหละลูก อ่ะ อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง หนูอยู่ข้างล่าง ไป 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 เขาบอก เออ ไป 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 เป็นไรลูก หึ แดงเป็นไร
แดงมาไป
เออ แดงเป็นไร
แดงมาไป
เออ เห็นไหม แดงเป็นไร
ไป
แดงหนาวไหม แดงไม่สบาย
ไม่หวีผม
หวีผม <laughs> ไม่ต้องหวีให้ แดงไม่หวี เอา ถอยไปลูก ถอยไป
ไป ถอยไป
ถอยไป แดง ถอย ถอย ว้าย <laughs> ลูกโป่งใครอ่ะ
จากผมจาก มีผม มีผม
มีผม มีผม สวัสดี จ้า อ๋อ ตาเป็นไรลูก ไหน ไหน ตา โอ้ ตา ลูกโป่งเข้าตา โอ้ย เห็นไหม ลูกโป่งเข้าตา ลูกโป่งเข้าตา สวัสดี สวัสดีตอนเช้า ไปลูกไป ไปแดงไป ไปเลย ไปแดงเลย แดง หนูไม่ต้องไปกับแดงนะลูก ให้แดงไปเลยลูกไป ไปแดงไป ไปแดงไปวิ่งคนเดียว แดงไปวิ่งคนเดียวเด้อ ไป ไปแดงไป พลอยไม่ต้องออกไปนะ พลอยไม่ต้องออกไปด้วยนะลูก มา สวัสดีตอนเช้าค่ะ สวัสดี 848 ท่านนะคะ สวัสดี หนูสวัสดีสิลูก น้องเพชรสวัสดีค่ะหน่อย น้องเพชรจ๋า เพชรจ๋า เพชร เพชร <laughs> พี่พลอย พี่พลอยมานี่ พี่พลอย พี่พลอยมานี่ ว้า สวัสดีตอนเช้า เรามาพบกัน เธอกับฉัน เออ หัว ต้องใส่รองเท้าก่อนนะ มากลับมาใส่รองเท้าก่อน ไม่ใส่ไม่ต้องไป ตีนมันจะแตก ตีนสีด้านเร็วๆ เออ มันเอาอะไรไปล่ะ เออ แดง ว้าบูว้าบู หัวตะตื่นได้นี่พี่น้อง มื้อนี้เขาตื่นสวยนี่เจ้าว่า เขาตื่นในห้อง นอนในห้อง เฮ้ย เสียงอะไรลูก โอ้ ไก่หนี <laughs> ปุ่นมันไก่เฮียนยายรอ ปุ่นมันนั่น ตับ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  อย่าไปนะ กลับมาใส่รองเท้าก่อน มา มา กลับมาลูก กลับมา กลับมา เร็ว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  เออ โอ้ย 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 เออ มีผมไหม อะไรอะลูก โอ้ แดงมันกินอะไรไม่รู้
กล้วย
อ๋อ แดงมันกินกล้วยเหรอ ไหนดูสิ โอ้ย แดงกินกล้วย อ้วนดูซ่องกล้องเบิ้งพุ่นนะ <laughs> แดงกินกล้วยดังก๊อบๆ เลย แดงกินกระดูกลูก กระดูก ไม่ใช่กล้วย กระดูก กระดูกหมู เออ ดูกหมู เออ กระดูกหมู นี่ไง ตารองเท้ามาให้แล้ว มาใส่แล้ว ใส่รองเท้า ใส่รองเท้าก่อน จ๋า โอ้ เออ
แดงกิน
แดงกินอะไร กินกล้วยมาละ ไม่ใช่ แดงกินกระดูกหมู อันนี้รองเท้าใคร เออ ตาเล่ใส่เท้า โอ้ ตาเล่ใส่เท้า
ไป
ยังไม่เห็นสวัสดีเลย พี่พลอย พี่พลอยจ๋า พี่พลอยมานี่ พี่เพชร น้องเพชร น้องเพชร สวัสดีจ้าก่อนลูก จ้า อ่ะ พี่พลอย พี่พลอยจ๋า วางรองเท้าก่อน วางรองเท้าก่อน สวัสดีค่ะสวยๆ ก่อนลูก ดีค่ะก่อน เออ
สวยๆ หน่อย
ทำสวยๆ ก้มหัวด้วย จ้า <laughs> เอาลูกอ่ะ เอ้ย มันเนาะ หลานสาวข่อย หูไปเดเวอร์อีแดง ให้มันกินนะลูก อย่าไปแย่งมันนะ
โอเค ขอบคุณค่ะยัง ขอบคุณค่ะยัง ขอบคุณค่ะยัง
เอ้ย ขอบคุณค่ะ เออ ไม่นะ แดงไม่นะ